คุณผู้ชมครับและไกด์ วี ไอ พี ของผมนะครับพี่เหิมกับพี่สำลิดนะฮะก็พาผมมาอยู่ที่ร้านอะไรครับพี่สำลิดครับ
ครับ
ร้านเมืองทองการไฟฟ้า
เมืองทองการไฟฟ้า
ครับ
อยู่ที่ไหนครับพี่เหิม
อำเภอชนบทครับ จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นนะฮะเรายังอยู่กันที่ขอนแก่นนะฮะมาที่นี่เพื่อมาหาพี่เอ
ครับ
เจ้าของร้านของเรา
ครับ
ได้ข่าวว่ารับเป้าโอเคด้วย
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ไปงาน ยี่สิบ ปีกับเราฉะนั้นเราสามคนก็ไม่พลาดแล้วครับที่จะมาจัดหนักแบบ วี ไอ พี ให้ที่นี่ First Class พี่เอโดยเฉพาะเลย
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่เอก็คงรอเราอยู่แล้วพี่เอจะได้เล่นเกมอะไรแล้วจะคว้าไปได้หรือไม่เราตามไปดูกันเลยดีกว่าไหมฮะ
ครับ
ไปเลยครับไปฮะ เอ๊ะหรือเราจะเตรียมบินไว้เปิดดี <laughs> พี่เอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีโชคมามอบให้ผ่านเกมนี้แหละฮะมีหกเกมให้เลือกแต่พี่เอไม่สามารถที่จะเลือกได้ด้วยตัวเองนะครับพี่เอต้องถามลูกเต๋านะครับว่ามันจะให้พี่เอเล่นเกมอะไรนะฮะในกรณีที่ชนะมีเสื้อบวกจานเสื้ออย่างเดียวจานอย่างเดียวหรือทั้งสองอย่างเลยแล้วแต่ว่าได้เล่นเกมไหน มอบให้ฟรีๆเลยให้พี่เอกับพี่ไต่ เอาไว้เอาไว้พออุ่นๆกระเป๋าใช่ไหมพอรับเป้าโอเคด้วยใช่ไหมฮะอ่าถือว่าเบิกเลิกแล้วกันแต่ถ้าไม่ได้ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยพี่เหิมกับพี่สำลินเนี่ยเขาเป็นไกด์ วี ไอ พี นะเขาพาผมตะเวนไปเลยนะแล้วผมก็เกรงใจเกรงใจเขาไม่รู้จะตอบแทนเขายังไงก็เลยอยากให้พี่เอกับพี่ต่ายเนี่ยบอกรักฝากใจ พี เอส ไอ ผ่านพี่เหิมกับพี่สำลิดด้วยกันออเดอร์จานโอเคสิบชุดที่นี่เดี๋ยวนี้ในรายการเลยโอเคไหมครับ โอเคนะฮะโอเคอยู่แล้วฮะมาถึงตรงนี้คงปฏิเสธกันยากแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าพร้อมแล้วพี่เอครับให้ใครเป็นคนเสี่ยงทายดีฮะ หกเกมนะฮะหกเกมนะครับเลือกมาเกมเดียวครับโยนลงตรงนี้เลยก็ได้ครับพี่เอครับเดี๋ยวกล้องตามไปถ่ายนะครับหกเกมนะครับ โอ้โหและมาหยุดที่เกมที่หกนะครับคุณผู้ชมครับชื่อเกมโป๊ะแตกครับพี่ ซี เอ็ม ซี เขาบอกว่าเกมที่หกมันตกฟากยากอิบอายเลยนะฮะ มือต้องไวสายตาจ้องต้องประสานถ้าตีจบครบจำนวนที่ต้องการเสื้อบวกจานรางวัลใหญ่เอาไปเลย เกมโป๊ะแตกของเรานะครับพี่เอพร้อมที่จะลุยเกมโป๊ะแตกของเราหรือยังครับเดี๋ยวให้พี่เอแปลงร่างแป๊บหนึ่งใส่อันนี้นะฮะแล้วค่อยมาแข่งขันกัน
สู้ค่ะ มือสั่นเปลี่ยนคนเล่นได้ไหม
<laughs> มือสั่นนะฮะเปลี่ยนคนเล่นได้ไหมไม่น่าจะทันแล้วล่ะครับพี่ครับ
โอ้ไม่ทันแล้วเนี่ย
พี่เอครับถ้าพร้อมแล้วรับเลยครับ
ด้านไหนคะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ด้านไหนก็ได้ครับผมผมใจดีฮะผมให้พี่เลือกเลยครับ ผมให้ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนกี่เม็ด
ซ้อมก่อน เม็ดหนึ่ง
เยอะมาก
พี่เอพี่เอถนัดซ้ายด้วยนะฮะอ๋อบอยพอให้แนบแก้มปั๊บพี่เอจะโน้มลงมาเลย ยืนเถอะครับพี่
โอ้โหแล้วคนสูงด้วย
อ่านั่นน่ะสิฮะ
มันก็ไกลอะสินั่งได้ไหม
บางทีหุ่นดีก็เป็นอุปสรรคกับเรานะฮะพี่เอครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวซ้อมก่อนไหม
ซ้อมก่อนนะคะ
คุณผู้ชมครับจับตาดูให้ดีนะครับความไวของสายตาและความไวของมือของเขาจะเป็นอย่างไรผมปล่อยแล้วนะครับพี่เอครับหนึ่งสองสามไป
โอ้
อือหือ
โอ้ง่าย
คุณผู้ชมครับเริ่มจริงแล้วนะครับเม็ดที่หนึ่งของเกมโป๊ะแตกนะครับ <laughs> เอาเอาคอนแนบแก้ม เอาคอนแนบแก้มนะครับกรรมการดูให้ด้วยนะครับ พร้อมไหมครับพี่ ถ้าพร้อมนะครับผมกำลังจะปล่อยแล้วครับหนึ่งสองสามไปโอ้ย เม็ดที่หนึ่งผ่านไปเม็ดที่หนึ่งผ่านไป แล้วเริ่มไปแล้วด้วย เปลี่ยนตัวไม่ทันแล้ว อ้าวเม็ดที่สองเป็นกำลังใจให้พี่เอครับโอ้นี่นี่มีคนเชียร์กัน แบบว่าก็ยืนลุ้นพอสมควรนะฮะ เม็ดที่หนึ่งผ่านไปไม่เป็นไรเหลืออีกสี่เม็ดเหลืออีกสี่เม็ดเอาแค่สามเอาแค่สามเม็ดที่สองกำลังจะมาแล้วครับพี่ฟังสัญญาณนะครับหนึ่งสองสามไปโอ้ย มา พี่เอรู้สึกยังไงครับตอนนี้
ยากอ่ะ
แทนคำตอบนะฮะคือการถอนหายใจให้ฟังนะครับ
ไปแล้วไม่ได้แน่เลย
พี่เอครับพี่เอครับโอ้ยอันนี้มันเม็ดใหญ่ไปผมให้เม็ดเล็กๆเออ พี่เออยากได้เม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่
นิดอะไรก็ได้หมดแล้วตอนนี้
ชั่วโมงนี้ไม่เลือกแล้วนะ ขอให้โดนนะครับพี่เอครับและเม็ดสุดท้ายแล้วนะครับผ่านไปแล้วสองนะฮะหนึ่งสองสามไปโอ้ย มันเฉียดไปนิดเดียวถ้าตัดสินด้วยภาพช้าพี่เอจะเหวี่ยงขอใส่หน้าผมแล้วคุณผู้ชมครับ มีการบอกรักฝากใจกันผ่านรายการนี้หน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับแหมผ่านไปสามเมตรแล้วอ่ะแล้วก็พี่เอชิงไม่ได้อ่ะเอาอย่างนี้
ยาก
ปรากฏว่าเกมนี้นะครับเดี๋ยวบอกก่อนดีกว่าเกมนี้นะฮะร้านเมืองทองการไฟฟ้านะครับพี่เอของเรานะฮะไม่สามารถที่จะพิชิตโชคจากผมไปได้นะเสียดายแล้วกันรางวัลใหญ่ซะด้วยนะฮะ
ค่ะ
เพราะรางวัลใหญ่มันเลยต้องยากนิดนึงพี่แต่ไม่เป็นไรหรอกครับคุณผู้ชมครับ เราก็มีการปลอบใจนะฮะเดี๋ยวผมจะปลอบใจพี่เอตรงนี้เลยนะครับพี่เอครับ เสื้อที่พี่เอใส่อยู่จริงๆแล้วต้องถอดคืนด้วยนะเพราะมันเป็นแบบฟอร์มการแข่งขันแล้วพี่เอชิงรางวัลไม่ได้
ค่ะ
แต่ผมจะให้พี่เอถ้าพี่เอตีลูกนี้ถูกและลูกนี้ไม่ต้องแนบแก้มแล้วนะฮะผมให้จ่อเลยนะ ผมให้จ่อเลยผมอยากแจกผมอยากแจกเสื้อเอาผมเลือกมาหนึ่งเม็ด
จอเลยนะ
ตีให้ถูกนะครับเพื่อเสื้อตัวที่ใส่อยู่นะฮะเพราะเวลาถอดคืนแล้วมันจะอายเขามากเลยพี่ ใส่อยู่แท้ๆอีกต้องถอดคืนนะ เอาพร้อมไหมครับพี่เอาดูนะครับ เสื้อเสื้อหนึ่งตัวครับหนึ่งสองสามไป ตายแล้ว โอ๊ยตายเลย โอ๊ยตายเลย คุณผู้ชมครับและเกมนี้นะครับเมืองทองการไฟฟ้าไม่สามารถที่จะพิชิตโชคจากเราไปได้นะฮะฉะนั้นก็ตามตกลงกันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวทางฝ่ายเปิดบินก็คงจะยืนยิ้มหวานอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวก็คงจะต้องทำงานกันต่อไปนะฮะแต่ว่าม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 าฝ่ายเปิดบินก็มาฝ่ายเปิดบินก็มามามาตรงนี้ครับแต่ว่าในในเทปหน้าครับเทปหน้าเราจะไปกันที่ร้านไหนและเล่นเกมอะไรกับพี่คนไหนที่สำคัญที่สุดเลยจะสามารถคว้าโชคเราไปได้หรือไม่จะพลาดนิดเดียวอย่างพี่เอหรือเปล่าจริงๆก็ไม่นิดนะพี่เอนะพลาดทุกลูกเลยนะ <laughs> คุณผู้ชมต้องตามดูนะครับสำหรับวันนี้เราสี่คนขอลากันไปตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ทุกวันโอเค
ในฐานะที่ผู้ต้องโทษเซ็นรับสารภาพ เราจะลดโทษให้กึ่งหนึ่งด้วยการมอบเสื้อตัวนี้ให้ไปเลยนะที่